Toxic People คนเป็นพิษอยู่ใกล้แล้วทำให้เครียด รับมืออย่างไร อีกสักครู่มาติดตามรับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐเชียนันท์และคุณกำลังฟัง โฟร์ Minute Podcast ผลิตรายการโดย TheFoundNews อัปเดตข้อมูลและเรื่องราวต่างๆ ผ่านการรับฟังทางแฟนเพจและทุกแพลตฟอร์มของ TheFoundNews Listen for the better life ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า มนุษย์ toxic เจอที่ไหนหนีให้ไกล ในสังคมทั่วไปมีพฤติกรรมของคนประเภทหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง เป็นพฤติกรรมที่เมื่อเราอยู่ใกล้แล้วทำให้เรารู้สึกเครียดตลอดเวลา และทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุข อึดอัด เบื่อหน่าย รำคาญ หงุดหงิด หรือมีอารมณ์เสียตามมา ซึ่งถือได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ เนื่องจากคนประเภทนี้มีพฤติกรรมที่เป็นพิษต่อคนรอบข้างนั่นเองค่ะ Toxic People ในภาษาไทยเรียกว่าคนเป็นพิษ โดยคนประเภทนี้ส่วนใหญ่จะแสดงพฤติกรรมออกมาโดยไม่รู้ตัวเช่น ช่างเมาส์ ช่างคุย ชอบนินทา ชอบระบายอารมณ์ ชอบส่งเสียงดัง อารมณ์แปรปรวน ขี้อิจฉา ไม่ให้เกียรติผู้อื่น มีอีโก้สูง และทำตัวยุ่งยากไปทุกเรื่อง คนที่มีพฤติกรรมเหล่านี้มักจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ต่ำ หรือเรียกว่า อี คิว ต่ำ ในทางจิตวิทยาอธิบายพฤติกรรมของคนประเภทนี้ว่าเกิดจากการเลี้ยงดู สภาพแวดล้อมรอบตัว รวมไปถึงความเครียด และเคยได้รับบาดเจ็บอย่างลึกซึ้งจากเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจในช่วงชีวิตที่ผ่านมา แม้ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม คนเหล่านี้จะไม่สามารถจัดการกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นภายในจิตใจตัวเองได้ ดังนั้นคนประเภทนี้จึงมักมีพฤติกรรมแบบ over identify คือพยายามทำตัวเองให้มีตัวตนในสังคม โดยจะแสดงพฤติกรรมแบบเดิมๆซ้ำๆ เพื่อเรียกร้องให้ผู้คนเห็นความสำคัญของตนเอง หากเราใช้เวลากับคนประเภทนี้มากๆ หรืออยู่ใกล้ชิดและมีปฏิสัมพันธ์ด้วยบ่อยๆ เราอาจจะซึมซับมุมมอง หรือพฤติกรรมลบๆบางอย่างมาโดยไม่รู้ตัว และจะส่งผลให้เรานั้นกลายเป็นพิษต่อคนรอบข้างไปด้วย มีงานวิจัยในมหาวิทยาลัยเยอรมันได้กล่าวไว้ว่า คนที่มีพฤติกรรมเป็นพิษจะทำให้คนรอบข้างเกิดความรู้สึกลบๆ และความรู้สึกลบๆนั้นจะทำให้เกิดความเครียด ซึ่งจะส่งผลกระทบตรงกับสมองของเรา แล้วจะมีวิธีรับมือกับคน Toxic People ได้หรือไม่ วันนี้เรามีวิธีรับมือมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ บอกเขาตรงๆไปเลยว่าเรารู้สึกอย่างไรกับพฤติกรรมเหล่านั้นของเขา กำหนดขอบเขตและรักษาขอบเขต อย่าลืมว่าเราต้องดูแลสุขภาพจิตของตัวเองด้วย อย่ามัวจะยอมรับฟังและเป็นเหยื่อของคนเหล่านี้ ต่อสู้อย่างชาญฉลาด หากถึงขั้นทะเลาะกับคนเป็นพิษเหล่านั้น ก็เป็นการยากที่จะสร้างสมดุลระหว่างความจริงใจและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทางอารมณ์เหล่านั้นค่ะ ดังนั้นอย่าเผลอเล่นเกมกับคนประเภทนี้โดยเด็ดขาด พยายามคิดบวก ลองปรับเปลี่ยนมุมมอง ซึ่งวิธีนี้อาจทำได้ยาก แต่หากทำได้มันจะเป็นผลดีต่อทุกฝ่าย ยุติความสัมพันธ์ หากทนรับมือกับพฤติกรรมที่เป็นพิษต่อไปไม่ไหวแล้ว ก็อาจอาจจะต้องเลือกวิธีสุดท้ายคือทางใครทางมันกันไปเลย นี่เป็นเพียงบางส่วนในประเภทของ Toxic People เท่านั้น แต่ยังมีคนที่มีพฤติกรรมที่เป็นพิษอื่นๆอีกมากมาย ที่ยังไม่ได้กล่าวถึง อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อเราทราบถึงพฤติกรรมที่เป็นพิษดังกล่าวแล้ว ให้ลองสำรวจตัวเองและปรับปรุงแก้ไข หรือพยายามหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์กับคนเหล่านี้ เพื่อสุขภาพจิตที่ดีของเรา และคนรอบข้าง และเพื่อสังคมที่น่าอยู่ขึ้นค่ะ โฟร์ Minute Podcast สนับสนุนให้ทุกคนมีสุขภาพจิตที่ดี และสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปลอดภัยห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ติดตามอัปเดตข้อมูลเรื่องราวต่างๆ ผ่านการรับฟังทางแฟนเพจ และทุกแพลตฟอร์มของ TheFoundNews Listen for the better life ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า